ช่วง Tip and Trend โดยอาจารย์ชูศักดิ์เด็ดเกรียงไกรกุล กูรูด้านการตลาดของเมืองไทย
Tip and Trend เราจะมาพูดกันเรื่องของเครื่องมือโซเชียลมีเดียที่สำคัญนะครับก็คือตัว Facebook นะครับใน Facebook เนี่ยถือทำไมถึงจะเป็นสื่อที่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มาแรงนะครับแล้วก็มีประชากรทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนไทยที่เล่น Facebook อยู่นะครับจะเรียนอย่างนี้ครับว่า Facebook เนี่ยจะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับเขามีเครื่องมืออยู่สามตัวนะครับเครื่องมือตัวแรกเราเรียกว่า Facebook Profile ครับหรือว่าหน้าโปรไฟล์นั่นเองหน้าโปรไฟล์ก็คือเป็นหน้าที่ใช้สำหรับ Personal หรือส่วนตัวนะครับอย่างเช่นเป็นหน้าของนายชูศักดิ์นะฮะหน้าของนายคนนั้นคนนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือ Facebook ให้ใช้สำหรับคนคนเดียวครับประการที่สองนะครับเครื่องมือตัวที่สองเราเรียกว่า Facebook Page ฮะหรือหน้าเพจของ Facebook หน้าเพจ Facebook เปิดขึ้นมาให้ใช้สำหรับแบรนด์นะแบรนด์ทั่วๆไปสามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมักพูดคำว่าสาวกนะฮะเพราะในหน้าเพจเนี่ยจะมีคนคลิกไลค์หรือคลิกถูกใจที่เราเรียกว่าคลิกถูกใจเนี่ยเยอะแยะไปหมดสามารถจะได้เป็นถึงล้านสองล้านสามล้านหรือจะเป็นสิบล้านก็แล้วแต่นะครับข้อดีของหน้าเพจก็คืออะไรครับข้อดีหน้าเพจก็คือ Google มันจับใน ranking สมมุติเรามีข่าวสารอะไรที่ใส่เข้าไปในหน้าเพจเนี่ยนะครับแล้วข้อดีของ Google จับก็คือเวลาคน search นะฮะมันจะเจอข้อมูลหน้าเพจเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นเราออกสินค้าใหม่นะครับเรามีรสชาติใหม่หรือเราเปิดร้านใหม่หรือว่าเรามีการจัด พี อาร์ ข่าวสารใหม่ๆนะฮะประการที่สองคือไม่จำกัดจำนวนนะครับข้อดีของมันเนี่ยนะครับก็คือมันสามารถที่จะทำได้หลายๆมิตินะครับแล้วก็สามารถสร้างหน้าแท็บในหน้าเพจได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Social Commerce Page นะโดย Buddy Buy นะครับ Social Commerce ก็หมายความว่าเป็นสินค้าที่เราอาจจะมานำเสนอในหน้าเพจของเราเองนะครับที่เรียกว่าเป็น Social Commerce สินค้าตัวนี้ราคาเท่านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ของในหน้าในหน้าเพจมากนะครับในเครื่องมือตัวที่สามเราเรียกว่ากลุ่มครับกลุ่มเนี่ยจะใช้สำหรับกลุ่มคนนะครับที่เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใกล้ชิดกันนะครับตัวกลุ่มเนี่ยจะมีอยู่สามประเภทประเภทแรกเราเรียกว่า Open Group นะฮะ Open Group หมายถึงว่าใครก็ได้ที่สามารถที่จะเข้ามาในนี้กลุ่มที่สองเรียกว่า Closed Group หรือกลุ่มปิดกลุ่มปิดเนี่ยเฉพาะสมาชิกในกลุ่มเท่านั้นที่จะสามารถเข้ามาเขียนข้อความหรือโพสต์ข้อความได้เมื่อคนนอกกลุ่มจะไม่มีสิทธิ์แต่ยังเห็นได้อยู่นะครับเห็นข้อมูลในในหน้ากลุ่มได้อยู่นะครับแต่ประเภทที่สาม Secret Group เนี่ยเรามักจะใช้กับพนักงานหรือในบริษัทนะครับหรือในกลุ่มสมาชิกแฟนคลับกันจริงๆนะฮะ Secret Group เนี่ยจะมองไม่เห็นนะฮะโดยคนทั่วๆไป แล้วมองไม่เห็นหน้าหน้าหน้าโฮมเพจด้วยนะฮะของของในในกลุ่มนี้ ข้อดีของกลุ่มก็คือทุกคนสมาชิกในกลุ่มโพสต์แล้วเนี่ยมันก็จะไปหาทุกคนหมดนะจะเข้าไปใน notification หรือเตือนนะฮะข้อมูลนะฮะในกล่องของ Facebook ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของของของ Facebook นะครับเพราะการใช้ Facebook เนี่ยครับเราก็จะมีข่าวสารต่างๆเนี่ยโพสต์เข้าไปมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กลยุทธ์นะฮะส่วนกลยุทธ์ของ Twitter เนี่ยคุณจะต้องหา search ข้อมูลนะฮะ topic ที่มันดังๆ แล้วคุณก็เข้าไป participate หรือเข้าไปจอยนะฮะร่วมกับเขาโดยสิ่งที่เราเรียกว่า hashtag นะฮะเป็นเครื่องหมาย number เนี่ยนะครับ หรือไม่ก็ใช้คำว่า Twitter Search นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ย LinkedIn เนี่ยคุณต้องหากลุ่มที่เข้าไป participate แล้วก็เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์คร่าวๆในการที่จะใช้โซเชียลมีเดียในการที่จะทำการตลาดนะครับ ในข้างหน้าเนี่ยเราจะพูดถึงเครื่องมือการตลาดตัวใหม่ที่เรียกว่า Social Marketing ครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการสังเวียนธุรกิจ Business Fighting สำหรับวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม เสิร์ชหาคำว่าสังเวียนธุรกิจนะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ